สวัสดีค่ะ พบกับ Teacher ก๊อฟอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้ Teacher ก๊อฟจะพาเด็กๆมาทดลอง ถั่วเต้นระบำ เราไปทดลองกันเลยนะคะ
สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับพี่ลิงอีกแล้ว วันนี้พี่ลิงมีการทดลองถั่วเขียวเต้นระบำ ไปดูกันเลย แต่เอ๊ะ เพื่อนๆรู้จักเมล็ดถั่วเขียวกันไหม เราไปทำความรู้จักกับเมล็ดถั่วเขียวกันก่อนเลย และนี่คือถั่วเขียว ถั่วเขียวเป็นพืชตระกูลถั่วที่ให้เมล็ดที่มีเปลือกสีเขียว แต่เนื้อเมล็ดสีเหลือง ถั่วเขียวเป็นพืชที่มีอายุสั้น งอกได้เร็ว
เรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองกันเลย แก้วน้ำ ช้อน ถั่วเขียว แต่ถ้าที่บ้านเพื่อนๆไม่มีถั่วเขียวใช้ข้าวสารได้นะ น้ำโซดา น้ำสะอาด เราไปทดลองกันเลย
ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆตักถั่วเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปในแก้วทั้งสองใบค่ะ จากนั้นเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วใบที่หนึ่ง ประมาณครึ่งแก้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่เมล็ดถั่วเขียวว่าเกิดอะไรขึ้น มีเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นมาไหมคะ ไม่ลอยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเทน้ำโซดาลงไป ในแก้วใบที่สอง ว้าว เกิดอะไรขึ้นคะ สังเกตที่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นคะ เมล็ดถั่วเขียวกำลังเต้นระบำอยู่ ก็เป็นเพราะน้ำโซดา มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ฟองแก๊สจะพยุงให้เมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นมาได้แบบนี้ ว้าว การทดลองนี้สนุกใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ การทดลองนี้สนุกใช่ไหมล่ะ เพื่อนๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาทดลองถั่วเขียวเต้นระบำด้วยกันนะ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาฝากพี่ลิงด้วย สำหรับวันนี้พี่ลิงไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เด็กๆคะ ถั่วของเด็กๆ เต้นระบำเหมือน teacher ไหมคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ